สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสำบายดีนี่ตอนนี้ค่อยก็เฮ็ดหัว
คือบ่เว้าไทย
ตากล้าค่อยบ่สิบ่เว้าไทยเด้อพี่น้องเพราะว่ามีคนติติ่งมาหลายแล้วก็มีคน เว้าว่าเว้าบ้านภาษาตัวเองบ่เป็นบ่ว่าค่อยก็เลยสิเว้าลาวแน่คลิปนี้จักหน่อยว่าค่อยอยากเว้าแต่ไทยบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยมันก็มี FC บางท่านก็ให้เว้าไทยบางท่านก็ให้เว้าลาวให้ค่อยเอาใจเบิดทุกผู้ทุกคนค่อยก็เลยเฮ็ดปนกันมันยั่วมันเงียบไป <laughs> โอเคพี่น้อง
แต่สิมาเฮ็ดเพียงกันนี่
ไม่เฮ็ดหัวเด้ น้องอี เนี่ยเอาน้องละสวัสดีครับหน่อย
อาจารย์ใหญ่เขานะ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มันนี่ห้ามาเฮ็ดโคตรกา
เพิ่นมากับไผนะอาจารย์ใหญ่เพิ่นนะ
ครับ ไป
โตะแตะ
ไอ้ดม
ฮะ
โตะแตะ
ให้ได้จะกอดกันแท้ดิ
อาจารย์ใหญ่มาช่วยเขาได้ไงผมกันอยู่
ว่าแล้วอาจารย์ใหญ่ ให้เปิดตรงเพลงให้ตัวได้ด้วย
ปิดเพลงด่วนแต่
ปิดเพลงดิ
ปิดเพลง ปิดเพลงเถิด
<laughs> เอ้ยนะ
นี่ก็ เจอแล้วพี่น้องเจออาจารย์ สบายดีครับผมนี่คือ
โหดชอนเขารถไถอยู่
คนที่สอนครับรถไถครับรถอีตอน
ไปย่อไปก่อนย่อจึ๊กจึ๊กไปก่อนนะ อย่างชิงย่อไปก่อน เยี่ยมเยี่ยมย่อไปย่อไปให้มันแข็งแข็ง จึ๊กสวย เอาไปชิงน้ำดูได้ชิงน้ำดูได้
นี่ก็มาเฮ็ดหัวตะกาพี่น้องเอ้ยยังนะมาจับย่านควายเขามาเหยียบ
ว้ายมันอยู่ในหันแล้วเห็นอยู่ ลายวะ ทำนั่นละ
มาเห็ดหัวนี่แล้วสิหาซอยเห็ดหัวแล้วก่อน
หากอกส่วนกอกอยู่เฮือนนู้นแล้ว แค่ได้จะกอดกันไปค่าแค่นี้นี่
เบิ่งกว่า
อาจารย์นี่ก็ได้
หันกับคนหาควายพี่น้องเอ้ย
มาถ่ายใกล้ๆเติมเพลงมันถึงได้ยินเสียงค่อย ตามสัมภาษณ์เจ้าหล่าดู
ถ้าสิไปก้อนนั้นหรอ
ไม่ก็
ถ้าสิไม้ตัวนั้นถ้า
พอแล้วเพื่อนั้น นี่แหละพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เขามอบตะกร้าว่านกล้าแล้วเขากัน
เบิ่ง สเต็ปการโมดค่ะ
แล้วเขากัน เฮ็ดหัวบาดนี่ เฮ็ดหัวเพื่อย่านงัวลงเด้พี่น้อง เขาก็เอาน้ำมาจับนี่ เอาก็เอาด้วย
เอาโตแล้วว่า
ระวังจะกิมทับนะมาจับนะ จะบ่ลงหัวดุ่มก็ได้
โยลงในไรมันเปื้อน
ลงทุนหน่อยกว่า
ว่านั้นใดช้ำน้ำอย่ายุ่มติดผม โอ้ยากพี่น้องไอ้ยากมันน่าจะน้ำ เพราะว่าน้ำนี่ก็กู้มาจากเถียงนี่ นี่ละนี่ละปู ทั้งพุ่นก็สิเป็นเสียงรถไถนา
เพิ่นไถหุดเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยพี่
อีก4-5 วันก็สิได้มาไถหุ่นแล้วเฮากันเนาะ
อืม
ขุดนี่ขุดนี่ เอิ่ม อันนั้นอย่างโตแซมโตเบื้องรัก ขนาดรัก
ลักหัวผู้ใดยังอยู่ในขณะนี้บ่
พวกป้าน่ะมา
ข้อยสิเอามาทุดใช่ได้
บ่ เดี๋ยวเราว่านนี่จ้ะ เรามันสิพอรถ บ่ได้มีปัญหานะเพราะว่ามันยังบ่ได้ใหญ่ บ่ต้องย่านดอกพี่น้องเพราะว่า ควายยังเอ้ยงัวยังบ่ได้ใหญ่เอ้ยบ่แม่นก้ายังบ่ใหญ่ ก้ายังบ่ใหญ่ก็เลยบ่ย่านปานใด นี่มันก็สิยากแถวๆอัน มันเปื้อนนี่แหละมันจ้านพลาสนาม มื้อเช้านี่ก็เลือดค่อยจนออก
จริงรถละเห็นอย่างกันละ ความผิดพลาดมันไม่ได้มีประโยชน์อย่างไร
เบ้อ
ความขี้ข้านเฮ็ดให้คนบ่เจริญนะ
ใช่ใช่มันไม่ได้มีประโยชน์
เนาะพี่น้องเนาะความขี้ข้านเฮ็ดให้คนบ่เจริญนี่ ไปถ่ายเอาหลานสาวนี่หลานสาวเฮ็ดหยัง สัมภาษณ์หลานสาวทีมงานนี่
เรียกคนกลัว
ให้นะดิ ไปสิให้กัน โอ้ มีชิดให้หมู่กันบ่
นี่ก็ร้านสาวพี่น้อง คุดลักหัวนี่ อุ้ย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 
อะไร
อ้าวสบายดีน้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ ปุ่นกำลังคุดลักหัวตื่นแต่นอนแล้วก็มายำปุ่นมาคุดลักหัวนี่
คุดหลักแม่บ่ละหัวนี่
เลิกเติบพะนะ
คุณนี่ไม่จักอะไรเลยนะ
ไม่จักเขาไม่จักอะไรเลยขนาดต้มหมี่เขายังเฮ็ดความเห็นไหม
ที่หล่อยังได้พูละ5โตเอง
มันเมื่อยไง
ตาเหลืองไปพี่นะ โย ผมก็ไม่ได้ช่วยหน้าช่ำไว้วันนี้นะช่วยหน้าแล้วแต่เช้า
ผู้สาวฉกกปก รีวิวหน่อยค่อยขับรถไถมาจนฮอดแล้ววันนี้
มื้อนี้นี่โอลี่เพิ่นขับรถไถมาแต่บ้านพี่น้องจนหอนหน้าเลย เพิ่นบ่ให้ไผแอบเพิ่นได้มื้อนี้เดือนนี้
<laughs> เป็นแล้ววะ
เป็นน้อยหนึงแต่ขับมื้อนั้นเขาจนตกรถไถพี่น้องเอ้ยเกือบตก จนแอวเคสไปขว่า เพิ่นเด้งบาดเดียวแล้ว เพิ่นเข้าเลขบาดเดียวเพิ่นปล่อยแล้วมันไปบาดเดียวแล้วข่อยจนตก
เนี่ยฝนที่ตกหนักมันเอาบ่ตก
แล้วมันตกสตีนจะได้จะแน่มื้อนี้กว่าจะเฮ็ดกันล่ะ
เจ้าเป็นห่วงค่อยเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยมันหนักมากเลย
เนาะนั่นก็บ่ได้ เพื่อนนะ เพชรผมวิบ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  เพลงผมฮิตฮิต ยอมไม่ได้ทีนะ
เจ้าก็ไปยอมก็
เห็นว่าก็ตื้นโบ้นมันฮะ
เป็นพด
เอาว่าเพราะมันเป็นรักไงมันคุยได้ตื่น เดี๋ยวมันจะคุยนะ ไม่ได้ด่านะแต่ว่ามันคุย
ฟังรัก ฟังรัก
พูดอีกนิดหน่อย จบ
ตื่นได้มันก็คุ้ยนะ
อย่าให้เฮาได้เอาจริง
เอาจริงด้วยนะ เป็นที่อย่าให้เนี่ยใด แค่แต่จังหวะอย่าให้เขาได้เอาจริงเมื่อนี่กินตุ้งกระเปียกได้กันแม่ซื้อมา
อย่าซื้ออยู่แล้ว น้ำเราได้ไป
น้ำใกล้จะฮอดหมื่นซับแล้ว เย้
อันน้ำพรมือชับแล้วซื้อนั้นให้เฮาได้
ที่ยัง
มีแล้วสิ
ชาวผู้ขี่เอ้ย เพิ่นก็อยากมีของขวัญคือกันนะฮะ เฮ้ย ถามเพิ่นดู ว่าเพิ่นอยากได้อย่างอาน้าหมื่นซับนะ
ถ้าน้องนำสาวลาวไหลหมื่นซับอยากไหลแนวใดเป็นของขวัญ
ไม่บอก
เออไม่บอกนะ
ความลับความลับ
อยากได้ผู้บ่าวเหรอ
ไม่
อยากได้บ่าวกงนาคูแน่นอนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยชอบใครเลยไม่เคยมีใครเลย ใครจะมามัดผมนอนหากระตุก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบ่าวกงก็นอนหากระตื่นคือกัน
ไม่เดี๋ยวลูกตายนะถ้าเอากัน
มากิ้งแล้วมึงด้วยเจ้า เดี๋ยวจะให้ คุณป่วงกิ้งให้ดูนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะให้ เย็บป่วง กิ้งให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
กิ้งแนวไหนเนี่ยแนวนี้เหรอ
เจ้ารู้สึกแบบใดเนี่ย เจ็บมือเหรอ
รู้สึกว่าเดี๋ยวหนามมันจะมาปาก
โอ้นี่แหละ เห็นความลำบากของข้าพเจ้าหรือยัง
เอาแล้วมันคือบ่ไปบ่
นี่ถ้ามันปรับไปเฮากับโป๊ตัวนี้ นี่มันจะมีอัน ตัวล็อกอยู่ ถือหน่อยเบือกหนึ่ง โอเค บักหลาแล้วมันปลดเป็น จับดิ
หมื่นหมื่นหมื่นแล้วนี่แสนบ่ เอา
มือละก็แสนนะ
หมื่น
เจ้านี่จักจังหมื่นเลยจ้ะหมื่นเท่าไหร่
ถือ
หมื่นกว่า นี่แหละพี่น้องปลดให้เพื่อนแล้วก็เอายับเข้าไปอีกดีกว่า มันก็ข้านเข่งแล้ว นี่พี่น้องข่อยขับรถไถมาจนฮอดใช้มั้ยนี่ ข่อยบ่ให้ไผแอบแล้วได้มั้ยนี่เจ้ายิงขึ้นไปเพียงนะ
ข่อยยิ่งขามค้อนสิให้มันจำ
โอ้ยมันบ่มีปัญหาดอกถ้าเฮ็ดบัตรเข่งก็ได้นะ
พอแล้วนะมันเลิกมากแล้ว
ตะโกนดังๆว่าพอแล้ว
หมุนแบบไรเดียวเนี่ย
เบิ่งข่อยจัดการเอง
ก็ตืมแล้วเขาเฮ็ดเพจจนเบิด
มันต่างปนอย่างอื่นเลยปนนี่มันเจ็บมือเลย
ถ้วยก็นอน10 นาทีน่ะ
ตัวอีกก่อนสิเฮ้ยบอกเฮ้ยก็ได้นี่ เดี๋ยวที่พอหรือก็ได้ เดี๋ยวค่อยจีนั่น มาเดี๋ยวค่อยจะบอกวิธีนี่วิคลิปนี่ นี่พี่น้องเวลาเขาเริ่มต้นเขาก็เฮ็ดหัวเขาก็เอาน้ำมาไม้นี่ ยับบอกเล็กน้อยก็ได้ เขาเอาน้ำมาไม้แล้วเขาก็เข่งมันจะมีเล็กแสลงเข่งเข่งนี่ แล้วเขาก็ตอกนี่ตอกนี่จะเป็นขึ้นตัวนี้บัดนี่ ตอกแล้วจะเป็นขึ้นตัวนี้เขาจะลัดงัวไว้ลัดงัวลัดควายไว้ย่านมัน อัน
เข้ามากิน
เข้ามากินก้าคือว่าแหละ แล้วก็อีกประมาณอีก4 มื้อ 5 มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดียวจะสิมาไถหุดหน้าแล้วบัดนี้ ไถหุดหน้าแล้วล่ะบัดนี้ซื้อน้ำเมืองน้ำมันมาไถหุดหน้าแล้วที่นี่เพื่อจะ ไว้ดำต่อไปนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ไอ้ค่อยก็เราได้ลูกไม่ แล้วก็เผาปัวหม้อกำหม้อค้ำนั่นแล้วเราก็บ่ได้ออกมาหน้าน้ำทุกข่อย มีแต่ทุกข่อยออกมาข่อยบ่เคยข่อยเคยขับรถไถดอกมีแต่อิงแค่ไอ้หาก็ได้ครับว่างว่านี่มื้อนี้ดอก ครับก็แลกก็แลก หากจักที่ล่มมื้อใดแล้ว
ไม่ว่าดอกเป็นคนงัว เขาต้องตอกไม้
ถ้าเป็นงัวนี่สิต่ำประมาณใด
ถ้าเป็นงัวนี่สิต้องประมาณนี้
สมมุติเป็นงัวนะ
คันสมมุติเป็นงัวเจ้าสิเข้าได้บ่
เออบ่เข้าบ่ได้
เขาก็เข้าบ่ได้เขาบ่ได้เป็นงัว
ลอง ถ้าสมมุตินี่พี่น้องข่อยเฮ็ดหัวนี่สมมุติว่างัวนี่มันสิ ต่ำประมาณนี้แล้วนี่
เตี้ยกว่าหันอีก
มันสิเข้าบ่จะว่า แสดงว่าบ่เข้าแสดงว่าปลอดภัยกันแล่นไปนี่นั่งรูดเลยนี่ถือว่าปลอดภัยแล้วล่ะข่อยเฮ็ดนี่แบบมาตรฐานสากลเด้
ตบมือ
มาเบิ่ง
นางเอกของเรานะเนี่ยคุณ พัน ขี้โผ
ดู
นั่นแหละ งานดี
มาเห็นยังมันน่ะ
ตาม
เจ้าทำอะไรปวง
ค่อยฟังละครูวะ
เฮ้ย
ฟังเลยว่า
ดีมากดีมาก
ใช้ว่างใช่เขาไปคุดนะคน
โอ้ยเบิ้งว่ามันแน่นนะสำไรขึ้นขอเขียดเลย
งู
จะได้อย่าไปด่าละครูอะ คุยเบิ่งว่ะ เราต้องเอิ้นว่าเขย่าเบิ่ง
สั่นเบิ่ง
สั่นเบิ่งเออ
สั่นอย่างนี้เหรอ
สั่นแบบนี้
คงจะมีเพียงแน่
โอเคดีกูด